พะยูนเป็นสัตว์หายากที่พบในหลายประเทศ สำหรับประเทศไทยมีพะยูนที่อาศัยอยู่ทั้งสองฝั่งทะเล คือฝั่งอ่าวไทยและทะเลอันดามัน โดยเฉพาะในน่านน้ำจังหวัดตรัง มีประชากรพะยูนในพื้นที่สูงที่สุดในประเทศ โดยเฉพาะพื้นที่เกาะลิบง เกาะมุก รวมถึงหาดเจ้าไหม อย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันพะยูนยังอยู่ในภาวะที่เสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ กล่าวคือ พะยูนมีอัตราการสืบพันธุ์ต่ำ เพียงไม่เกิน5% ของจำนวนประชากรพะยูน นอกจากนี้พะยูนมีอัตราการตายสูง โดยเฉพาะพะยูนในตรัง มีรายงานว่ามีอัตราการตายสูงสุดในบางปีถึง 15 ตัว การตายของพะยูนส่วนใหญ่มีสาเหตุมาจากอวนประมง เนื่องจากชายฝั่งอันดามันมีปัญหาผลกระทบจากอวนลากและอวนรุนของประมงพาณิชย์ที่เข้ามาในเขตชายฝั่ง ที่ทำลายทั้งหญ้าทะเลและลากติดพะยูนไปด้วยโดยไม่ได้ตั้งใจ
จังหวัดตรังคงเป็นจังหวัดที่ มีความสำคัญมากที่สุดของประเทศไทยจังหวัดหนึ่งนะครับที่ เราพบฝูงพะยูนฝูงใหญ่นะครับในฝั่งอันดามัน น่าจะเป็นการเริ่มต้นของการทำงานของด้านอนุรักษ์อยู่ที่ตรังนะครับซึ่งถ้าย้อนหลังไปประมาณสักเมื่อปี 2530 ประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมาเกือบ 30 ปีครับก็ช่วงนั้นเนี่ยเริ่มมีกระแสของการอนุรักษ์พะยูนเกิดขึ้นบ้าง เพราะว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยการใช้ประโยชน์จากพะยูนเนี่ยอาจจะมีอยู่บ้างเช่นมีการจับเจอหรือว่ามีการตายโดยธรรมชาติแล้วก็ชาวบ้านก็ยังนำไปทานกันอยู่ในบางพื้นที่ แล้วก็เริ่มมีกระบวนการให้ความรู้จากองค์กรพัฒนาเอกชน โดยสมาคมหยาดฝนก็เข้ามาเริ่มต้นโดยการชี้นำให้ชาวบ้านเนี่ย ทราบถึงคุณค่าของพะยูน กลุ่มชุมชนเมื่อทราบเนี่ยก็เริ่มอนุรักษ์เกิดขึ้นนะครับแล้วก็เริ่มมีกระแสอย่างต่อเนื่อง มีพะยูนบางตัวเนี่ยถูกเริ่มศึกษาโดยภาครัฐ ก็เอาตัวอย่างจากตรังไปนะครับชื่อเจ้าโทน หลังจากนั้นมาประมาณปี 2540 เนี่ยภาครัฐเริ่มเข้มข้นขึ้นในการช่วยเหลือ กระบวนการทำงานระหว่างรัฐชุมชนก็เริ่มประสานกันมากขึ้นในการทำความเข้าใจเรื่องของพะยูนมากขึ้น กระแสช่วงหลังนะครับเรื่องของการใช้ประโยชน์ทางทะเลมากเกินไปทำให้พะยูนเนี่ยเกิดการถูกคุกคาม แล้วก็มีการตายมากในบางปีของพื้นบ้านหรือว่าโรงพยาบาลบางตัวเนี่ยอันนี้ก็กลายเป็นประเด็นปัญหาที่ชุมชนกับรัฐก็เริ่มรู้สึกที่จะเป็นการวิตกกังวลเกิดขึ้น กระบวนการทำงานก็เริ่มกระบวนการหาวิธีการ เรื่องของการรักพะยูนมากขึ้นครับโดยการแสวงหาวิธีการจัดการร่วมกันระหว่างรัฐและชุมชน
น้ำตาปลาดูยงน้องเอาไหมน้องน้องซึ่งมา
ชาวบ้านในชุมชนชายฝั่งมีการสร้างและถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องพะยูนและหญ้าทะเลผ่านวัฒนธรรมพื้นบ้านชายฝั่งได้แก่รองเง็งลิเกป่ารวมถึงเพลงร่วมสมัย ย้อนกลับไปปี 2555 มีการจัดทำสื่อเพื่อการอนุรักษ์พะยูนและหญ้าทะเลโดยชาวบ้านและเยาวชนในชุมชนชายฝั่งทั้งที่เป็นผู้ประพันธ์ผู้ขับร้องและผู้เล่นดนตรีรองเง็งประกอบด้วยไวโอลินและลัมมนามีการทำการบันทึกเสียงที่ห้องอัดเสียง โดยบันทึกในรูปแบบ CD Audio จำนวน 14 เพลงประกอบด้วยเพลงรองเง็ง 6 เพลงลิเกป่า 1 เพลงและเพลงร่วมสมัยอีก 7 เพลง
กำปองและหนอต้นบองบงว่ามาแล้วตัวเอ้ยใหญ่จอมยงไปเที่ยวเกาะลีบงสวยนอนรูปปัดปาอยู่น ไปเที่ยวเกาะลีบงและป่าปาอยู่นนี่จะแลบุญนักเราช่วยอนุรักษ์กันเอาไว้นอยังไงมันสูญ
ในปัจจุบันมีการผสมผสานความรู้ด้านวิทยาศาสตร์กับภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อการอนุรักษ์พะยูนโดยเฉพาะการนำศิลปะการแสดงพื้นบ้านเช่นรองเง็งซึ่งเป็นภูมิปัญญาตกทอดมาแต่บรรพบุรุษเพื่อใช้ปลุกจิตสำนึกกระตุ้นเตือนเกี่ยวกับคุณค่าของพะยูนและการอนุรักษ์ที่บ้านมดตะนอยตำบลเกาะลิบงอำเภอกันตังจังหวัดตรังเป็นอีกชุมชนท้องถิ่นที่มีการผสมผสานการอนุรักษ์โดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ากับกระบวนการเรียนรู้ทางวิทยาศาสตร์โดยมีชมรมผู้สูงอายุบ้านมดตะนอยที่ใช้เวลาว่างในช่วงค่ำซ้อมเพลงรองเง็งเพื่อแสดงในโอกาสสำคัญต่างๆโดยเฉพาะงานด้านการอนุรักษ์โดยหวังปลูกจิตสำนึกให้บุคคลทั่วไปรวมทั้งเด็กและเยาวชนได้ตระหนักและเห็นคุณค่าของพะยูนตลอดจนทรัพยากรทางทะเล
เป็นประวัติศาสตร์ของปลาพะยูน ปลาพะยูนคือมนุษย์ นะ สัญชาติก็คือมนุษย์สมัยก่อน แต่สัญชาตินั้นนะ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์เป็นสองคน แบบว่า คู่รักกันเลยนะ ได้เกิดมาเป็นสองคน ว่าแควนของเขานั่นก็ว่ามันเป็นท้องขึ้นมา อยากจะกินของทะเลทีนี้แควนก็บอกว่านี่แหละ ทีนี้แหละมีหญ้าทะเล ทีนี้ก็บอกว่าเขาจะลงเลนะเขาจะลงไปกินหญ้าทะเล เขาก็เลยก็เป็นปลาพะยูนไป นั่นแหละ แต่เขามาผูกก็เป็น น้ำตาดูหยงเป็นเสน่ห์นั่นแหละ ทีนี้เลยก็มากลายมาเป็น นางรอแหงเลยแล้วก็ เลยก็ เอา อะไร เอาวิธีการนั้นแหละก็ไม่ได้ขับนางรองแงนี่นะเป็นเสน่ห์นางรองแง พาผมไปดูปลาดูหยงผมก็พามาดูที่หน้าบ้านของผมบ้านมดตะนอยนี่นะ มีอยู่สองตัว มีอยู่สองตัวอยู่แก่ตามชายหาดนั่นเนาะอยู่นอกกันแหละทีนี้ผมก็พูดขึ้นมาว่าผมว่า จะต้องออกกำลังกายคือผู้สูงอายุของเรานี่คือว่าน้ำรองแง่งนั่นแหละ คนโบราณก็ถ่ายทอดมาเอาประวัติศาสตร์ ของผู้หญิงกับผู้ชาย ก็รักกัน แล้วก็ได้แต่งเป็นเพลงของนางรองแหงขึ้นมานี่ มันเกี่ยวกับ น้ำตาปลาดูยงใน 2-3 เพลงได้ไปเลย
เมื่อชุมชนก็เห็นความตระหนักของพะยูนเนี่ยว่าเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ของการความสมบูรณ์ของทะเลตรังของทะเลบ้านเขาเนี่ยเขาใช้คำว่าถ้าพะยูนอยู่ได้เขาก็อยู่ได้งั้นเขาก็เริ่มที่จะสร้าง กระแสหรือกิจกรรมที่เป็นเรื่องของภูมิปัญญาชุมชนในเรื่องของการสร้างการเรียนรู้ร่วมกันเริ่มตั้งแต่การใช้ศิลปะการแสดงที่บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระหว่าง พะยูนชุมชนและทะเลนะครับเขาก็ใช้การช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็มีการแต่งเพลงมีการรณรงค์ในการบทการแสดงต่างๆเนี่ยที่ผูกโยงเรื่องพะยูนเข้าไปเริ่มจะสืบทอดเข้ามาเช่น มีการปรับเข้ามาสู่เป็นวิถีอาชีพ ซึ่งจะพยายามจะให้ลดการทำร้ายพะยูนนะครับแล้วก็ให้กิจกรรมของเขาเนี่ยเป็นมิตรกับพะยูนนะครับเช่นการลงไปช่วยเหลือพะยูนขึ้นมาแล้วก็การทำประมงในรูปแบบที่ดูแลพะยูน
รวมถึงการทำงานร่วมกันระหว่างนักวิชาการ ชาวบ้านและกลุ่มเยาวชน เพื่อเพิ่มพื้นที่ของหญ้าทะเลซึ่งเป็นแหล่งอาหารของพะยูนด้วยการปลูกหญ้าทะเล
แหล่งหญ้าในทะเลในจังหวัดตรังเนี่ย เรามีพื้นที่แหล่งหญ้าทะเลโดยประมาณเนี่ย จากการสำรวจล่าสุดนะครับโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ย ตอนนี้สถานภาพหญ้าทะเลเนี่ยมันจะมีพื้นที่โดยรวมนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 33,000 กว่าไร่นะครับจากเดิมเนี่ยมันมีพื้นที่อยู่ที่ 21,000 กว่าไร่เมื่อปีพ.ศ.
2554 นะครับ ตอนนี้เนี่ยสถานภาพของหญ้าทะเลนี่แสดงว่ามันมีการแพร่กระจายมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีพื้นที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ
ในปัจจุบันเป็นเรื่องน่ายินดีที่แนวคิดในการอนุรักษ์พะยูนได้ถูกส่งต่อกันมากขึ้น เป็นผลให้พะยูนมีการเจริญเติบโตมากขึ้น สะท้อนได้จากผลสำรวจทางอากาศของศูนย์วิจัยและพัฒนาทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งอันดามัน ซึ่งทำการบินสำรวจประชากรพะยูนประจำปีเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา พบประชากรพะยูนมากขึ้น โดยเฉพาะพะยูนแม่ลูกถึง 10 คู่ รวมถึงพะยูนฝูงต่างๆถึง 3 ฝูงใหญ่ มีการประมาณการจำนวนพะยูนที่ไม่ต่ำกว่า 150 ตัวในน่านน้ำทะเลตรัง
กำปองและนอตันบองบงว่ามาแล้วตัวเอ้ยใหญ่จอมยงไปเที่ยวเกาะลีบงสวยนอนรูปปัดป่าอยู่ ไปเที่ยวเกาะลีบงและป่า